ครับวันนี้พามาชม ที่ดินพร้อมบ้านนะฮะ1 งานโฉนดคุดแดง ด้านหน้าติด ลาดยางนะพี่ ลาดยางชนบทนี่ฮะ หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก15 เมตรพี่15 เมตร16 เมตรนะ15 16 เมตรประมาณนี้สวยๆทรงโมเดิร์นครับพี่ทรงโมเดิร์น นี่ฮะ หลังนี้ฮะ สวยงามอันนี้เจ้าของเปิดอยู่ที่ราคา1,200,000 บาท อันนี้ขึ้นที่ตำบ
เขาดิน
ลเขาดินนะพี่เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ฮะเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายแล้วก็น้ำไฟ ประปามีไฟอันนี้เขาเรียกอะไร2 เฟสนะ2 เฟส
สามเฟสเอ้ยสองเฟส
นี่ฮะ ติดถนนแล้วนะพี่ติดถนน1,200,000 1,200,000 บาท นี่ฮะบ้านทรงโมเดิร์นสวยๆนะพี่ สวยๆนี่เลยนี่เลย นี่ฮะอันนี้มีกี่ห้องนอน
สามห้องนอน
อันนี้มี3 ห้องนอนครับพี่
สองห้องน้ำ
2 ห้องน้ำ
ห้องในอันหนึ่งข้างนอกอันหนึ่ง
ห้องโถ1 ห้อง
ใช่
แล้วก็ห้องครัว
มีห้องพระ
ห้องพระ
ใช่
ประมาณห้องโถ1 ห้อง สวยงามครับพี่ สนใจติดต่อครับ 0805966917 หรือ 0923804583 ครับ